โอ้ยแดด คลิปนี้เราก็จะมาเก็บใบแมงลักนะคะ เอาไปตากแห้งจ้า
Something to cut.
Come?
Like uh, forbice big.
No. Solo la no, come si chiama? เก็บใบแมงลัก เอาไปตากแดด แล้วก็จะไปทำแมงลักผง เอาไปทำผง มันเป็นผงเนาะ นะจ๊ะ เราทำไปแล้วถุงหนึ่งเรารู้สึกว่าผลลัพธ์ออกมาดี ว้า No, I get another like a
No, it's a plastic.
Ah, ok, ecco. นี่นะคะพนักงานตัดหญ้าโอ้เอาไปทำใบแมงลักผงตากแห้ง ไอเดียดีมากแค่แต่เราทำแล้วได้ผล แล้วก็จะเก็บทุกใบนะคะ นี่ จัดไปเลย ไปเลยนะจ๊ะโอ้ยแดดร้อนมาก ต้องรดน้ำผักแล้ววันนี้ จะตายครึ้มมาสี่วันนะไม่ตกสักทีไปละ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเรารู้แล้วว่าจะทำยังไงบ๊ายบาย ส่วนพริกเขียวๆเราก็จะเก็บนะคะวันนี้ อ้าวถุงร่วง เอาไปใส่ช่องฟิตไปเก็บนะจ้า เขียวก็เก็บวันนี้ถุงก็มีแต่มันไม่ถนัดถึงตัดหญ้าสเตเดียมฟุตบอล อันนี้ก็สุก เขาก็จะเริ่มสุกเยอะเลย แดงเต็มไปหมดเลย แต่วันนี้เราก็จะเก็บอันเขียวด้วย ฝนครึ้มสี่วัน ฝนไม่ตกดู เหี่ยวหมดละ วันนี้ต้องให้น้ำให้น้ำ โอ้แย่เลยแย่เลย เก็บต่อจ้า โอ้เขียวปีนี้ยังไม่ได้พริกปั่นเลย พริกตากแดดได้แล้วรอบ เก็บให้หมดเลย โอ้ยร้อนร้อน ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย